วันนี้เราบินตรงมาจากชลบุรีเลยนะครับเข้ามาพบลูกค้ามารับรู้ถึงความคาดหวังของลูกค้า ซึ่งจริงๆแล้วลูกค้ามีความคาดหวังในการบริการระดับหนึ่งนะครับแล้วเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถให้บริการที่ดีมากไปกว่านั้นเนี่ยผมมองว่าลูกค้าเองเนี่ยก็มีมุมมองเรื่องของการดำเนินธุรกิจคล้ายๆกับเราก็คือให้สังคมพนักงานของเขาแล้วก็สำคัญก็คือเขารักงานบริการจริงๆแม้ว่าลูกค้าเขาบอกว่ามันเป็นธุรกิจ sunset รถโดยสารเนี่ยอาจจะแข่งกับสายการบิน low cost แต่ว่าทางลูกค้าเองก็บอกว่าหัวใจของการบริการจริงคือความปลอดภัยความคุ้มค่าซึ่งทางลูกค้าเองเขาก็เน้นย้ำว่าเลือก MDVR ในการบันทึกข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์โดยเฉพาะให้ความปลอดภัยกับผู้โดยสารได้อันนี้มันเป็นมุมมองที่ผมว่ามันตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เราให้บริการลูกค้าห่วงใยสังคม
จริงๆผู้บริหารของนครบริการเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆเลย
ใช่ใช่ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีมากที่ได้มารับรู้ถึงวิสัยทัศน์ของเขาความคาดหวังของเขาสำคัญก็คือมุมมองหรือว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยไปในทางเดียวกัน เราจะได้มีโอกาสได้ดูแลลูกค้ารายนี้ที่การที่เราจะได้เพิ่มความมั่นใจด้านการบริการต่างๆที่เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามคอนเซ็ปต์ของเราที่วางไว้อยู่แล้วครับ ยังไงก็ฝากนะครับลูกค้าที่กำลังมองหา MDVR นะครับหรือเทคโนโลยีใหม่ๆหรือแม้กระทั่งการบริการที่มองถึงสังคมมองถึงการให้ผู้ใช้งานจริงๆนะครับคิดว่า monogps น่าจะเป็นบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ